สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หนุ่ม อรรถพร ขึ้นศาลครั้งแรก แทนแม่วัย 82 ถูกคนไว้ใจเบี้ยวหนี้นาน 3 ปี ทำเอาหลายคนเป็นห่วง หลังนักแสดงรุ่นใหญ่และผู้กำกับดังอย่างหนุ่ม อรรถพร ทีมากร ได้ขึ้นโลงขึ้นศาลเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพตัวเอง ขณะกำลังอยู่ที่ศาลแพ่งรัชดา ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนข้อความเล่าเรื่องราวว่า ขึ้นโลงขึ้นศาลครั้งแรกในชีวิต เพื่อเป็นตัวแทนคุณแม่ที่ตอนนี้อายุ 82 ปี ในคดีที่คุณแม่ผมถูกกู้ยืมเงินแต่ลูกหนี้คือคนที่เขาไว้ใจ ผิดนัดชำระหนี้และบ่ายเบี่ยงมาเป็นเวลาเกือบ 3 ปี เกือบ 3 ปีที่แม่ผมนอนหลับไม่สนิทเลยแม้แต่สักคืนเดียว ท่ามกลางเพื่อนดาราและแฟนคลับได้เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ